ใจเอ้ย เพราะฉะนั้น อยากเฮ็ดหยังก็เลยต้องเฮ็ด เฮ็ดเลย ถ้าบ่ได้ ถ้าท่าก็ยากที่สิได้เฮ็ด เฮ้ย พูดถึงรองเท้าบูท ต้องไปหาซื้อไว้คู่ หน้าหนาวแล้วว่าซั่น อุ้ยป้าวัน <laughs> คู่นั้นน่ะ ที่หนูเห็นป้าวันซื้อน่ะป้าวันได้ใส่หรือยัง เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูบนยอดเขา เหนื่อยหน่อยลำบากหน่อยก็แต่ก็จะไป เอา อุ้ย <laughs> ห้องเสียงหลง อัน <laughs> ว่ามันหนอนมันอันว่ามัน นึกว่าตัวบุ้ง มันตกลงมาใส่เห็นไหม ตกกระจาย <laughs> ไปต่อ ออกป่าหน่อยนึงแล้ว เห็นบ้านคนไหมพี่ต่อ เดินจนมาถึงอีกหมู่บ้านนึงแล้วเนี่ยนะพี่ต่อเนี่ย อันนี้คือ หมู่บ้าน อีกหมู่บ้านหนึ่งเดินลัดเลาะมาจนถึง หมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ฮ่าฮ่าฮ่า <laughs> แม่พี่ต่อได้ทีหัวเราะใหญ่เลยนะ <laughs> นึกว่าฤาษี <laughs> โอ้ยเบ้าใจ พอฤาษีข่อยบ่ฮ้องจังซี่เด้อ <laughs> พอฤาษีข่อยสิฮ้องอีกแบบเด้อเบ้าใจ ย่างมาแล้วบัดทีนี้มันอิหยังบุมันตกมาใส่หม่องที่ว่าไอ้คอเสื้อที่เฮาเปิดพอดีเห็นไหม นี่สิเป็นป้าย เขาบอกเฮาว่าเฮาสิย่างไปไสเนาะเขาสิบอกมีป้ายบอก อยู่ในป่าเขาก็มีป้ายบอกอยู่นำหมู่นี่ เดี๋ยวจะพาไปดูวิว มันก็ไม่เชิงสวยหรอกแต่มันก็เป็นวิวสวยอยู่บน เดินไปจนถึงยอดเขาเนาะ ขอบคุณเด้อขอบคุณ ขอบคุณทุกๆคนขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เขามาอยู่เป็นหมู่กันเนาะ อย่างน้อยๆก็ยังมีหมู่ปากหมู่เว้าเนาะ เฮาก็บ่ได้บ่คือจั่งอยู่ผู้เดียวโดดเดี่ยว โดดเดี่ยวเดียวดาย ไม่ได้โดดเดี่ยวเดียวดาย เบาใจมื้อแลงฉันว่างเขามาฟังเพลงเด้อ คันเจ้าบ่นอนหลับก่อน สิขึ้นไปร้องเพลงจักหน่อยอยู่ดอก พี่ต่อพี่ต้นไม้เป็นไงมั่ง หายดีหรือยังพี่ต่อได้คุยกับพี่ต้นไม้ไหม ป่ามันน่าเหมือนมีเห็ดเนาะ แต่มันก็ไม่มี มองเข้าไปก็ไม่เห็นมีอะไร